ละครชีวิตรักมนต์รักบ้านนอกตอนที่สี่ น้ำมนต์ได้ตัดสินใจกลับบ้านนอก บรรยากาศเก่าๆทำให้อดคิดถึงไม่ได้ ที่เธอมาที่นี่เพราะตัดสินใจมาเยี่ยมแม่ เพราะลึกๆในใจแล้วก็ยังรักและคิดถึงแม่อยู่ มาถึงเธอก็แปลกใจที่บ้านก็ยังเป็นหลังเดิมเก่าๆโทรมๆทั้งที่เธอก็ส่งเงินมาให้ตลอด แม่ แม่ อยู่หรือเปล่าอ่ะแม่ มน มนอีหลี แม่คิดฮอดมนหลาย มนมาหาแม่แล้ว แม่ ทำไมบ้านเรายังเก่าๆโทรมๆอยู่อ่ะ มนส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือน รวมกันสองสามปีก็น่าจะหลายแสน เผลอๆเฉียดล้านแล้วนะแม่ กับมันเป็นเงินมน แม่บ่เอาของมนมาใส่ดอก แม่สิเก็บเอาไว้ให้ เวลามนมาอยู่บ้านของเฮามนจะได้บ่ต้องลำบาก โธ่แม่ จะเก็บเอาไว้ทำไม มนโอนมาให้ใช้ไม่ได้โอนไว้ให้เก็บ โอ้ย ก็นึกว่าเอาไปซื้อบ้านซื้อรถที่ดีกว่านี้ แล้วยังไง แม่ต้องมาอยู่ที่กระจอกกระจอกซ้ำซ้อแบบนี้เหรอ อายเขาตาย กับแม่เสียดายเงิน แม่เก็บเอาไว้ให้มน มนจะได้ฟ้าวกลับบ้านเฮาแม่ลูก มนไม่กลับหรอกแม่ ชีวิตของมนไม่ได้อยู่ที่นี่ ชีวิตของมนอยู่ที่กรุงเทพ มนบ่คิดฮอดบ้านเฮาบ่ มีพ่อมีแม่ มีไทบ้านทุกคน แล้วก็มีพล หนูไปอยู่ที่โน่น หนูก็จะส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนไง เอาเป็นว่าหนูจะจ้างคนมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ เอาไหม แต่ว่าตอนนี้หนูต้องกลับแล้วนะแม่ เอา มนคือสิฟ้าวไปฟ้าวมาแบบนี้ลูก คือบ่อยู่กับแม่ อยู่ไม่ได้หรอกแม่ บ้านเก่าบ้านโทรมขนาดนี้ ไปแล้วนะ มน อย่าฟ้าวลูก มน มน เด็กข่าวว่ามนมา เฮาก็เลยฟ้าวมา สิรีบไปไส ฉันจะกลับกรุงเทพแล้วอ่ะ มาหาแม่ คือมาแป๊บเดียว คือว่านอนนำเพิ่นให้เพิ่นดีใจ เป็นหยัง อยู่บ้านนอกมันสิคันบ่ โอ๊ย อย่าประชดได้ไหม ฉันก็จะกลับกรุงเทพ จะให้อยู่ยังไงอ่ะ บ้านหลังเล็กเท่าแมวดิ้นตาย โทรมก็โทรม ซอมซ่อแบบนี้ไม่เอาหรอก เคยอยู่มาตั้งแต่เกิด ตอนนี้คือสิอยู่บ่ได้ มันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว รวมทั้งเราสองคนด้วย ปล่อยมนไปเถอะพล ระหว่างเรา มันจบแล้ว เป็นอย่างมนมนเป็นอย่างคือลืมสัญญาของเฮา ลืมแล้วบ่ว่าเฮาสิฮักกันตลอดไปลืมแล้วบ่ว่าเฮาสิแต่งงานกันมีลูกนำกันหลายๆคน ลืมแล้วจำทำไมความยากลำบากความเป็นนอกคอกนาที่ใครๆก็ดูถูก ลำบากแต่เฮาก็มีความสุขมนจำได้บ่ เฮาเคยขี่ควายนำกันเคยจับตั๊กแตนนำกันเฮ็ดหยังนำกันตั้งหลาย ไม่ไม่จำไม่จำอะไรทั้งนั้น ฉันจะกลับละ แล้วน้ำมนต์ก็กลับกรุงเทพไปท่ามกลางความเสียใจของพล หญิงสาวไปหาทัชชัยที่บ้านแต่เขาคิดว่าเธอไปต่างจังหวัดจึงนัดคู่ขาออกมามีอะไรกัน ทัชชัยค่ะเจ้ามีความสุขที่สุดเลยค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้คุณ ผมก็มีความสุขมาก แจ๋วเนี่ยแจ๋วสมชื่อจริงๆเลยจ้ะ แต่คุณก็กำลังจะแต่งงานกับอีนางแบบนั่นต่อไปอ่ะเราก็คงจะไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นแหละยังไงเราก็ได้เจอกันเหมือนเดิม เจอยังไงล่ะคะเมียคุณเขาจะยอมให้มาเหรอ เมียก็ส่วนเมียคนรักก็ส่วนคนรักสิจ๊ะมาเรามาต่อกันดีกว่า สนุกกันมากไหม มนมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะมน ฉันเห็นกับตาเต็มสองตาฉันเนี่ยฉันไม่ได้โง่นะทัชชัยแล้วฉันก็ได้ยินด้วย ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลย โอ๊ยช่างมันเถอะค่ะพี่ หล่อนรู้ก็ดีละพี่ก็รีบๆไล่มันไปเถอะ หุบปากนะนางโสเภณีชั้นต่ำ เอ้ยแกว่าฉันเหรอฮะแกมันก็แค่อีบ้านนอกที่โดนชุบตัวกลายเป็นนางแบบดัง พอเถอะเอาล่ะ ฉันเองก็ไม่อยากปิดบังแล้วนะมนฉันกับแจ๋ว เราอยู่ด้วยกันมานานละ มันนานกว่าที่ฉันจะรู้จักเธอซะอีกถ้าเธอจะแต่งก็ต้องยอมรับแจ๋วด้วย พูดหมาหมาจะให้ฉันยอมรับอีโสเพณีนี่ฉันไม่รับ แต่เธอออกข่าวไปแล้วนะว่าเราจะแต่งงานกัน ฉันไม่แคร์ฉันไม่แต่งไม่อะไรทั้งนั้น แล้วแต่นะอย่าลืมว่าบ้านหลังนี้ กลายมาเป็นชื่อฉันละ ไม่จริงฉันไม่เคยเซ็นยกให้ ฉันก็ให้เธอเซ็นตอนเธอเมานะสิ <laughs> น้ำมนต์แทบช็อกเมื่อเงินทั้งชีวิตเธอโอนให้เขาไปซื้อบ้านและตกลงกันว่าจะให้เป็นชื่อเธอ น้ำมนต์เสียใจมากไปกินเหล้าที่ผับ แต่กิล่าแก้วหนึ่ง นี่กินเลย ฉันจะดื่มให้ตายเลย ให้สมกับความโง่เง่าของฉันที่โดนผู้ชายหลอก กินให้ตายไปเลย <laughs> ยายน้ำมนต์ไม่อยู่นี่เองเหรอ <laughs> กินเหล้ายอมใจหรือไงจ๊ะ กินให้ตาย บ้านก็ไม่เป็นของเธอหรอก หน่อย ยังตามฉันมาที่นี่อีกเหรอ ฮะ นางโสเภณี หรือว่าที่เนี่ย เป็นแหล่งกบดานของแก เฮ้ย นางน้ำมนต์นางนางแบบตกอับ แกว่าฉันเหรอ ฮะ ใช่ อีเมียน้อย เอ้ย ตายซะเถอะ แก น้ำมนต์ ทะเลาะตบตีกับแจ๋ว เป็นข่าวไปทั่ว กระแสลบโจมตี ทำให้งานหมด เงินก็ไม่มี ไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งเงิน <laughs> ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ฉันจะทำยังไงดี มานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้เอง ทัชชัย คุณมาหาฉัน ฉันขอโทษ ฉันยอมรับให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อยก็ได้ สายไปแล้ว เงินก็ไม่มี งานก็ไม่มี ฉันจะเอาเธอไปทำไม ที่มาเนี่ย ก็เพื่อจะบอกให้เธอขนของออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ คุณไม่ได้รักฉันเลยเหรอ ทัชชัย ใช่ ฉันไม่ได้รักเธอ ที่ต้องคบเพราะฉันรู้ว่าเธอโง่ ฉันก็จะเอาเงินเธอไปหมุนธุรกิจของฉันนะสิ ไอ้คนเลว ไอ้ชั่ว <laughs> ใครจะไปรักยายบ้านนอกอย่างเธอลง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกหลอกฉัน แกมันแค่แค่คนบ้านนอกที่ถูกชุบตัวให้กลายเป็นนางแบบดัง ถูกเว้ย <laughs> น้ำมนต์ไม่มีหนทางไป ไม่มีที่หลับที่นอน ต้องออกมานอนข้างถนน ไม่รู้จะไปไหน จึงตัดสินใจกลับบ้านนอก ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับมนต์รักบ้านนอกตอนที่สี่ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะคะ เรื่องหน้าอยากดูอะไรแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะ